ค่ะก็ผ่านไปนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะกับผู้สนับสนุนรายการดีๆของดีเจใจดีนะคะก็เป็นไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไบโอออกซิวันนะคะเป็นอาหารเสริมน้ำเอนไซม์จากมะรุมนะคะแล้วก็มีสมุนไพรตัวอื่นๆรวมทั้งหมด58ชนิดนะคะคุณผู้ฟังคะขอฝากไว้กันแล้วกันนะคะสำหรับท่านที่รักสุขภาพนะคะและรวมทั้ง ผู้ที่ต้องการดูแลบำบัดรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนั้นนะคะอย่าลืมเรียกใช้ไบโอออกซิวันนะคะเป็นสมุนไพรให้ประโยชน์กับร่างกายค่ะคุณผู้ฟังค่ะสนใจนะคะติดต่อสอบถามสั่งซื้อนะคะมาที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะช่วงนี้นะคะนอกจากว่าเราจะพูดถึงเรื่องของผู้สนับสนุนรายการแล้วและก็ที่ผ่านมาดีเจใจดีก็ได้พูดถึงเรื่องของโรคตับอักเสบจากไวรัสนะคะก็ผ่านไปอีกหนึ่งความปรารถนาดีของดีเจใจดีนะคะในช่วงนี้ดีเจใจดีนะคะก็คงเป็นเรื่องของเอนไซม์มาฝากคุณผู้ฟังนะคะอยากจะเล่าเรื่องของเอนไซม์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันสักหน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าเอนไซม์นั้นคืออะไรนะคะแล้วก็มีหน้าที่อย่างไรกับร่างกายของเรานะคะมีหลายๆท่านใช่ไหมคะที่ยังไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยว่าเอนไซม์คืออะไรใช่ไหมคะเอนไซม์นะคะในตัวของเรานี้ก็เปรียบเสมือนกับว่านะคะเปรียบเสมือนกับสมุดบัญชีเงินฝากนั่นเองนะคะคุณผู้ฟังคะลองมาฟังดูนะคะว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเงินฝากนะคะอย่างดร.เอ็ดเวิร์ด ฮาวเวลนะคะนักวิจัยระดับหัวกะทิเลยนะคะเริ่มศึกษาเรื่องเอนไซม์ในอาหารนะคะกับสุขภาพมาตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2473 แล้วนะคะได้เขียนหนังสือดีๆนะคะเอาไว้นะคะดีเจใจดีก็ได้มีโอกาสได้ไปศึกษาเรื่องของเอนไซม์แล้วก็อ่านดูนะคะการที่โภชนาการของเอนไซม์นะคะในหนังสือเขาแนะนำว่าถ้าร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนสมุดบัญชีสะสมเอนไซม์นั่นเองนะคะเพราะว่าเซลล์ในร่างกายจำนวนนับล้านล้านเซลล์เลยนะคะทำงานกันตลอดเวลาเพื่อรักษาระดับเอนไซม์ให้สมดุลเพื่อระบบต่างๆของร่างกายจะทำงานได้ดีตามปกตินะคะดังนั้นนะคะเอนไซม์ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปจึงเป็นแหล่งเสริมเพียงแห่งเดียวจากภายนอกนะคะเมื่อร่างกายเผชิญกับการติดเชื้อไวรัสการออกกำลังกายที่หนักแล้วก็หักโหมเกินไปนะคะหรือแม้แต่ความเครียดนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อากาศไม่บริสุทธิ์นะคะอารมณ์โมโหโทโสพวกนี้นะคะการกินอาหารที่มีแต่ไขมันนะคะเหล่านี้ก็จะเป็นภาวะที่สูญเสียเอนไซม์มากๆเลยนะคะระดับการสะสมในสมุดบัญชีก็จะลดลงด้วยนะคะร่างกายก็จะเผชิญกับสภาวะล้มละลายวิธีแก้ก็คือหาเอนไซม์ฝากในสมุดให้ทันท่วงทีนะคะโดยการรับประทานเอนไซม์พืชสดหรือว่าเอนไซม์เสริมสำเร็จรูปนะคะจากบริษัทไบโอออกซี่ก็ได้เหมือนกันนะคะซึ่งจะช่วยตั้งแต่ การย่อยอาหารสร้างเสริมเนื้อเยื่อแล้วก็เติมเอนไซม์ที่ระบบเผาผลาญพลังงานโดยตรงเลยนะคะคุณผู้ฟังคะซึ่งก็จะทำให้คุณสดชื่นแล้วก็ปฏิบัติงานต่างๆได้ตามปกตินั่นเองนะคะซึ่งการรับประทานผักและก็ผลไม้สดนั้นก็ มี ปริมาณเอนไซม์เพียงพอสำหรับการย่อยตัวเองของมันเท่านั้นนะคะไม่เพียงพอที่จะ ไปสะสมไว้ในร่างกายนะคะหรือว่าไปสะสมเอนไซม์บัญชีฝากของเรานะคะในร่างกายนะคะความมหัศจรรย์ของเอนไซม์นี้นะคะว่ากันไปแล้วนะคะมนุษย์เราเนี่ยจัดเป็นงานสร้างสรรค์ที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะเปรียบได้กับเกล็ดหิมะเพราะแต่ละคนจะมีแบบแผนที่เหมือนกันอย่างหนึ่งซึ่งจะมีผลต่อภาวะสุขภาพนะคะ แบบแผนนี้ก็เป็นผลมาจากศักยภาพของเอนไซม์นั่นเองนะคะซึ่งจะมากน้อยต่างกันไปตามโครงสร้างและก็พันธุกรรมของคนนั้นๆตัวอย่างเช่นนะคะสมาชิกในครอบครัวเดียวกันนะคะแต่มีรูปร่างต่างกันนะคะปัญหาสุขภาพที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะชอบอาหารต่างชนิดกันก็มีเหมือนกันนะคะก็ทั้งนี้ก็เพราะว่าความแตกต่างทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะ แล้วเอนไซม์นะคะคืออะไรล่ะนะคะหลายๆท่านก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะคะว่าวิตามินและก็แร่ธาตุเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการมีสุขภาพดีเช่นเดียวกันกับสมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมอื่นๆนะคะก็มีความสำคัญและก็เป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางนะคะส่วนสำหรับเอนไซม์นั้นนะคะก็ได้มีการศึกษาในแง่ชีวเคมีกันมาช้านานแล้วนะคะแต่ความรู้เกี่ยวกับการใช้เอนไซม์เป็นอาหารเสริมหรือว่าใช้ในการบำบัดโรคนั้นยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่นะคะเอนไซม์เป็นสารกลุ่มโปรตีนนะคะคุณผู้ฟังคะที่ร่างกายของเราได้รับจากการรับประทานอาหารแล้วก็สร้างขึ้นเองนะคะ ซึ่งเอนไซม์เหล่านี้นะคะมีอยู่ก่อนที่ร่างกายจะมีปฏิกิริยาเคมีใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะแม้กระทั่งวิตามิน แร่ธาตุหรือว่าฮอร์โมนก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะถ้าหากร่างกายเราไม่มีเอนไซม์นะคะหรือว่าขาดเอนไซม์นั่นเองนะคะ เอนไซม์มีขนาดเล็กมากเลยนะคะจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะแม้แต่ใช้กล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังสูงสุดแล้วก็ตามเอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะซึ่งเป็นพลังงานแห่งการขับเคลื่อนที่ทำให้เราสามารถทำงานต่างๆได้อย่างมีสุขภาพดีนั่นเองนะคะหรือกล่าวได้ว่านะคะเราไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หากร่างกายเราไม่มีเอนไซม์นะคะแหล่งผลิตเอนไซม์นั้นอยู่ไหนบ้างใช่ไหมคะก็เอนไซม์ที่ใช้ในกระบวนการเผาผลาญพลังงานนั้นนะคะทั้งหมดจะสร้างขึ้นเองในร่างกายนะคะซึ่งมีความสำคัญกับทุกขั้นตอนของการย่อยอาหารถ้าอายุเรามากขึ้นนะคะและก็ความเครียดมีผลให้การสร้างเอนไซม์เหล่านี้ลดลงมากเลยนะคะคุณผู้ฟังคะส่วนเอนไซม์จากอาหารนั้นนะคะอย่างเช่นว่าพืชผักผลไม้แล้วก็จะคงความสามารถในการย่อยอาหารก็ต่อเมื่อยังไม่ผ่านการปรุงสุกนะคะไม่ผ่านการต้มสุกหรือว่าทำให้สุกนั่นเองนะคะแม้แต่เครื่องปั่นผลไม้นะคะก็ทำลายเอนไซม์ไปแล้วนะคะตัวอย่างเช่นว่ากล้วยสุกนะคะที่เกิดจากกล้วยดิบผ่านกระบวนการทำงานของเอนไซม์ในผลกล้วยนั่นเองนะคะก็จะทำให้กล้วยสุกอ่อนนุ่มและก็มีรสหวานใช่ไหมคะคุณผู้ฟังคะที่มาอันมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งของเอนไซม์นั่นก็คือเอนไซม์เสริมเพื่อช่วยย่อยอาหารเอนไซม์เหล่านี้นะคะก็จะกัดจากเอนไซม์ในพืชนะคะเนื่องจากการผลิตเอนไซม์ไม่สามารถทำให้ ได้เหมือนกับการสังเคราะห์วิตามินและก็แร่ธาตุนะคะเราจึงต้องปลูกพืชแล้วก็ผ่านกระบวนการสกัดในห้องปฏิบัติการนะคะเอนไซม์เสริมเพื่อช่วยย่อยอาหารก็จะบรรจุลงในขวดนะคะแล้วก็รับประทานพร้อมกับอาหาร หรือว่าช่วยย่อยโดยเฉพาะในมื้ออาหารนั้นๆนะคะซึ่งจะเป็นการช่วยย่อยทั้งระบบนะคะตั้งแต่หลอดอาหารถึงลำไส้ส่วนปลายเลยนะคะเอนไซม์อื่นๆที่บริโภคได้ก็เป็นพวกเอนไซม์จากสัตว์นะคะแล้วก็เอนไซม์แพนครีอะตินอย่างนี้นะคะก็จะได้จากตับอ่อนของหมูหรือว่าของวัวนะคะที่ถูกฆ่าแล้วนะคะเอนไซม์แพนครีอะตินนี้จะทำงานได้ในภาวะที่เป็นด่างเท่านั้นนะคะดังนั้นมันจะเริ่มทำงานในส่วนของลำไส้เล็กซึ่งมีภาวะเหมาะสมกับการย่อยสลายไขมันนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีเอนไซม์เฉพาะอีก3ชนิดนะคะก็จะได้แก่พวกเอนไซม์โบรมิเลนนะคะสกัดจากต้นสับปะรดนะคะเอนไซม์ปาเปนนี้ก็สกัดจากต้นมะละกอนะคะซึ่งใช้ทำให้เนื้อนุ่มเอนไซม์เปปซินนี้นะคะซึ่งย่อยโปรตีนในกระเพาะอาหารก็สามารถพบได้จากกระเพาะของหมูและก็ทำงานในสภาวะที่เป็นกรดเท่านั้นนะคะพูดถึงเอนไซม์นี้มีแต่ต้องเป็นของสดเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟังคะ ทีนี้ถามว่านะคะทำไมเราจึงต้องการเอนไซม์นะคะก็ต้องตอบอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ฟังคะร่างกายจำเป็นต้องใช้เอนไซม์เมื่อเราทานอาหารที่ผ่านการใช้ความร้อนนะคะในปัจจุบันนี้การปรุงอาหารผ่านการแปรรูปต่างๆนะคะเนื่องจากว่าเอนไซม์ก็จะถูกทำลายไปด้วยความร้อนนะคะอย่างเช่นการต้มไมโครเวฟการหุงต้มแบบใช้แรงดันนะคะแม้กระทั่งการนึ่งที่อุณหภูมิสูงถึงแค่ 48 องศาเซนติเกรดนะคะก็ทำให้เอนไซม์สูญเสียคุณสมบัติไปแล้วนะคะหรือแม้กระทั่งการคั้นน้ำผลไม้ด้วยเครื่องนะคะความร้อนที่เกิดขึ้นก็ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไปแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะ เดี๋ยวช่วงหน้าดีเจใจดีจะเล่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บให้ฟังอีกนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ เรื่องของเอนไซม์ไปพอหอมปากหอมคอนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ดีเจใจดีมอบผลงานเพลงเพราะๆให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกและกันนะคะผลงานเพลงนี้นะคะฟังแล้วนะคะก็จะให้กำลังใจนะคะแล้วก็สนุกสนานไปด้วยในตัวเลยนะคะผลงานเพลงเพราะๆนี้นะคะคือผลงานเพลงเขาเรียกว่าผู้ชนะนะคะคือชนะทุกอย่างนะคะชนะโรคภัยไข้เจ็บนะคะชนะโรคร้าย ชนะความกลัว ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดีเจใจดีขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะที่ฟังรายการของดีเจใจดีอยู่นะคะวันนี้ดีเจใจดีอาจจะคีย์ต่ำไปนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าไปจัดหลายสถานีนะคะ3ชั่วโมงผ่านมาแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นชั่วโมงสุดท้ายนะคะช่วงชั่วโมงที่3นะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามรายการของดีเจใจดีนะคะ ดีเจใจดีก็ขอให้กำลังใจกับทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ ทุกชีวิตมีค่านะคะรักษาตัวเองอย่าให้ป่วยค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่คุณผู้ฟังควรจะชนะเป็นอันดับแรกนั้นก็คือเรื่องของหัวใจนะคะคือชนะใจตัวเองนะคะแล้วก็ควบคุมความรู้สึกอย่าให้เครียดอย่าให้อารมณ์ฉุนเฉียวนะคะเพราะว่าความเครียดซึ่งนำพาถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในสุขภาพของคุณผู้ฟังด้วยนะคะผลงานเพลงนี้นะคะมอบพิเศษสำหรับทุกๆท่านนะคะที่ฟังรายการของดีเจใจดีอยู่นะคะดีเจใจดีก็เรียกว่านะคะไม่มีใครแนะนำผลงานเพลงเข้ามาดีเจใจดีก็เลยจัดแต่ผลงานเพลงที่ดีเจใจดีคัดสรรแล้วนะคะก็เป็นผลงานเพลงที่ ให้กำลังใจและก็ตัวเองก็ชอบด้วยนะคะก็ถือว่านะคะเราก็มีความสุขไปพร้อมๆกันเลยนะคะกับผลงานเพลงผู้ชนะค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ฟังคะผลงานเพลงเพราะๆนะคะผู้ชนะนะคะฟังแล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึกนี้ รู้สึกฮึดสู้ขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ หายจากอาการป่วยทันทีเลยนะกำลังนอนอยู่บนเตียงแบบนะคะปกติก็ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะพอได้ยินเสียงเพลงนี้ลุกขึ้นมาเต้นเลย <laughs> ดีเจใจดีดีใจจริงๆเลยนะคะสำหรับความรู้สึกดีๆอย่างนี้นะคะก็มอบเป็นพิเศษสำหรับทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็จะมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ฟังผู้สนับสนุนรายการดีๆของดีเจใจดีก่อนกันแล้วกันนะคะ